พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสว่า จิตที่เป็นบุญ คือจิตที่เปิดความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิต จิตที่เป็นบุญ คือจิตที่เปิดความสำเร็จให้กับชีวิต จิตที่เป็นบุญ คือการเจริญรอยตามรอยบาทของพระพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสัตว์โลกทั้งหลายย่อมมีบุญเป็นที่พึ่ง ย่อมมีบุญเป็นของของตน โดยเหตุนี้สิ่งที่มาขนาบหรือคู่กับบุญนั้น เขาเรียกว่าบาป ถ้าโยมคิดให้ละเอียดนึกให้ดีๆนะ เวลาเราจะทำบุญต่างๆเนี่ย มักจะมีบาปหรือมีมารมาขัดขวาง โดยเหตุนี้บุญที่สำคัญที่เราจะต้องไปทำที่เราต้องไปแสวงหานั้นก็เป็นเปลือกของบุญ บุญจริงๆที่เราทุกคนจะต้องสร้างสมอบรมให้เกิดให้มีขึ้นในจิตของเรา คือบุญที่ไม่ต้องไปไหน คือบุญที่เกิดที่ใจเรา เช่น การสวดมนต์ไหว้พระก็ไม่ต้องไปไหนอยู่ที่บ้านก็สวดได้ การทำสมาธิก็ไม่ต้องไปไหนอยู่ที่บ้านก็ทำได้อันนี้บุญสูงสุด ส่วนการรับศีลนั้น ส่วนการรับศีลนั้น เราอาจจะต้องไปรับกับพระ แต่จริงๆคำว่าศีลก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรจะต้องไปรับจากไหน คำว่าศีลนั้นก็แปลว่าให้เรามีสติสำรวมระวัง ไม่ให้การกระทำของเรานั้นให้เป็นบาป สำรวมระวังไม่ให้คำพูดของเรานั้นเป็นบาป สำรวมระวังไม่ให้ความคิดของเรานั้นเป็นบาป เมื่อจิตของเรานั้น ควบคุมพฤติกรรมการกระทำการพูดการคิดไม่ให้เป็นบาปได้แล้ว เรากลายเป็นคนมีศีลในตัว เมื่อพวกเราทุกคน เกิดมาแล้วทำไมต้องรู้จักบุญทำไมต้องรู้จักศีล เพราะบุญและศีลคือสะพานที่จะทำให้มนุษย์เดินข้ามจากฝั่งที่เป็นทุกข์ ไปสู่ฝั่งแห่งความสุข ฝั่งแห่งความทุกข์คือฝั่งที่มนุษย์โลกของเรานั้น ถูกความโลภครอบงำ ถูกความโลภโกรธหลงครอบงำ ถูกการยึดติดครอบงำ ถูกการดิ้นรนต่อสู้ชีวิตครอบงำ ถูกความอยากครอบงำ สัตว์โลกจึงวิ่งไปไม่ถึงจุดที่คำว่าบุญ ด้วยเหตุนี้องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเมื่อพระองค์เล็งเห็นว่า การมีต่างๆ การได้ต่างๆนั้นเกิดจากการให้ เกิดจากการทำทาน มีพุทธบริษัททั้งหลายเป็นจำนวนมากคิดว่าการให้นั้นให้เท่าไหร่ก็หมดเท่านั้น ยิ่งให้ก็ยิ่งหมด แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราท่านตรัสว่ายิ่งให้ก็ยิ่งได้ เพราะการให้นั้นก็คือเป็นการเปิดทางความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิต การให้นั้น ยกตัวอย่างสักสามข้อ ข้อที่หนึ่ง ให้อภัยที่คนพูดผิดทำผิด ให้อภัยที่คนพูดผิดทำผิด แสดงออกกับเรา เราไม่เอาจิตของเราไปผูกมัดกับสิ่งที่เขาทำ กับคำที่เขาพูด กับกิริยาที่เขาแสดง เรามีจิตอยู่ในใจสองเรื่อง เรื่องหนึ่ง ให้อภัย เรื่องที่สองนั้นถ้าเขาว่าถูก เราพร้อมที่จะแก้ไข เพราะสิ่งที่คนพูดก็คือเขายื่นกระจก มาให้เราได้มองเห็นสิ่งที่เราพูดเราทำ แล้วประการที่สอง สิ่งที่มนุษย์เราคิดนั้น คือคิดอยู่อย่างเดียว คือคิดแต่อยากได้ คิดแต่อยากมี เหมือนเราไปตักน้ำมาใส่โอ่ง เราจะขยันตักแค่ไหนมาใส่โอ่ง แต่โอ่งมันทะลุ ตักใส่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเต็ม ความอยากเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักได้ ถ้าเราไม่เอา สิ่งที่ไปอุดโอ่งให้แน่นให้สนิท แล้วน้ำก็จะหกแบบนี้ ดังนั้นการที่เราจะอุดโอ่งนั้นคือทำอย่างไร ถ้าเราจะอุดโอ่งก็คือเราพยายามทำทาน พยายามเสียสละ ทำทานแบ่งออกเป็นสามอย่าง หนึ่ง ดูแลครอบครัวให้สงบร่มเย็นเป็นสุข อย่ากระเบียดกระเสียนกับครอบครัวตัวเอง จะกินอะไรก็พยายามหาให้กิน พยายามกินให้สบาย กินให้สะดวก สอง ดูแลพ่อแม่ผู้มีพระคุณ ดูแลพ่อแม่ผู้มีพระคุณที่ท่านเลี้ยงดูเรามา แล้วข้อที่สาม มีโอกาสไปทำบุญใส่บาตร มีโอกาสทำบุญพระป่า ทำบุญกฐิน เท่าที่เราจะทำได้ การทำบุญนั้นอย่าทำเกินที่ตนมี อย่าทำเกินที่ตนได้ เสียสละเท่าที่เราจะทำได้ มีหนึ่งร้อยบาท ทำสักห้าบาท ทำสิบบาทได้ แต่มีหนึ่งร้อยบาท อย่าทำห้าสิบบาทไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่เรารู้จักเก็บเล็กผสมน้อย การที่เรารู้จักการทำบุญ เรียกว่า เปิดทางให้ทรัพย์สมบัติไหลมาเทมา เปิดทางให้ความทุกข์ยากหนีหายไป เปิดทางให้ ความร่ำรวยเข้ามา หรือเท่ากับเรานั้น นั่งข้าม คลองหรือนั่งข้ามหนองไปสู่ฝั่งโน้น เมื่อจิตใจของเราดี เมื่อจิตใจของเรามีบุญ เมื่อจิตใจของเรามีบารมีที่จะคิดจะช่วยจะให้แล้ว เราทุกคนจึงจะได้จึงจะมีในสิ่งที่เราทุกคนตั้งใจเอาไว้ ความร่ำรวยความมั่งมี ไม่ได้เกิดขึ้นจากที่เราอยาก ไม่ได้เกิดขึ้นที่เราคิดโกง ไม่ได้เกิดขึ้นจากที่เราคิดจะมีอย่างเดียว แต่ความร่ำรวยและความมั่งมีนั้นเกิดขึ้นจากเราที่คิดจะช่วย คิดจะให้ คิดจะเสียสละ คิดเพื่อที่จะประคับประคองให้เราอยู่ได้ เทพเทวดาฟ้าดินก็จะมองเห็นเรา เมื่อเทพเทวดาฟ้าดินมองเห็นเราชัดเจนแล้ว ท่านก็จะเปิดทางให้เราดำเนินไปสู่ ความสุขความเจริญและความสำเร็จ จึงขอความสุขความเจริญและความสำเร็จ ในการสร้างคุณงามความดีของพุทธบริษัททั้งหลาย จงเกิดมีแก่เราทุกคน บุญเป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยของเราทุกคน จงสำเร็จทุกประการ